ขวาขวาขวายกไหล่ข้างซ้าย ซ้ายยกไหล่ข้างขวาขวาขวา เรามาสลับกันเรามาสนุกเฮฮา เรามาสนุกเฮฮายกไหล่ข้างซ้ายยกไหล่ข้างขวายกไหล่ข้างซ้ายยกไหล่ข้างขวา เรามาสนุกเฮฮา เรามาสนุกเฮฮา อ่ะเพื่อนบอกว่า คุณครูอยากลุกมั่ง ทั้งหมดยืน ยืน เร็วๆเดี๋ยวเราจะขึ้นชั้นเองแล้วยืนกันลุก
ยกไหล่ข้างขวาขวาขวา
อ้าวใครยังนั่งอยู่จับ อ่ะคนที่ไป อ่ะปสี่นะลูกปสี่ไปเลยปสี่
ยกไหล่ข้างขวาขวาขวา
อ่าที่ไปทำกิจกรรมนะคะ อ่า
ยกไหล่ข้างซ้ายซ้ายซ้าย
อ่าพี่ไม่พี่ไม่เกี่ยวหันหน้ามา หันหน้ามาค่ะ อ้าว มามาขยับมาขยับมาพี่ปหกขยับมาทางนี้ อ่าอย่าเบียดกัน
ยกไหล่ข้างขวาขวาขวา
อ่าด่วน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  <laughs> อ่าพร้อมยัง พร้อมยังลูกพร้อมยังคะ
ครับ
อ่าสนุกกันอีกรอบพอ อ่า ทุกคนยืนแล้วนะยืนแล้วนะ อ้าว เงียบนิ่งหันหน้ามาไม่ไม่ต้องไปมองรถตู้ไม่ต้องไปมองไม่เกี่ยวกับเรา หันหน้ามาเราทำกิจกรรมหน้าเสาธงของเราค่ะลูก อ้าว นักเรียนเมื่อกี้มือแล้วใช่ไหมต่อไปเท้า เท้าถ้าครูบอกว่าเตะซ้ายเตะเท้าข้างซ้ายเธออย่าไปเตะเพื่อนนะ ห้ามยกสูงใครทำเพื่อนครูถือว่ามีความผิดอย่างมหันต์ และครูจะทำโทษคนที่ไปเตะเพื่อนทันที จะทำให้ดูหน้าเสาธงเลยเต้นเร็วๆเร็วๆเข้า ยืดตัวตรง อ้าว เอาเตะด้านข้างเตะออกมาหน่อยเดียวนะไม่ต้องเตะเยอะนะอย่าไปโดนเพื่อนใครเตะโดนเพื่อนเขาเรียกว่าแกล้งและโดนเลยอ่ะ เตะเท้าข้างซ้ายซ้ายซ้ายเตะมาด้านหน้าหน่อยลูก ค่ะเตะเท้าข้างยกขึ้นเตะเท้าข้างซ้ายซ้ายซ้ายเตะเท้าข้างขวาขวาขวาเตะเท้าข้างซ้าย เตะเท้าข้างขวาขวาขวา เรามาสนุกเฮฮา เรามาสนุกเฮฮาเตะเท้าข้างซ้ายเตะเท้าข้างขวาเตะเท้าข้างซ้ายเตะเท้าข้างขวา ยกไหล่ข้างซ้ายซ้ายซ้ายยกไหล่ข้างขวาขวาขวา เรามาสลับเรามาสนุกเฮฮา เรามาสนุกเฮฮายกไหล่ข้างซ้ ยกไหล่ข้างขวายกเอวข้างซ้ายเอว ยกเอวข้างซ้ายซ้ายซ้ายยกเอวข้างขวามือเท้าใส่เอวเลยมือเท้าเลย ยกเอวข้างซ้ายซ้ายซ้ายยกเอวข้างขวาขวาขวายกเอวข้างซ้าย ยกเอวข้างขวาขวาขวา เรามาสนุกเฮฮาสลับเรามาสนุกเฮฮายกเอวข้างซ้ายยกเอวข้างขวาปรบมือข้างซ้าย ปรบมือข้างขวาพูดด้วยปรบมือข้างซ้าย ปรบมือข้างขวาขวาขวา เรามาสนุกเฮฮา เรามาสนุกเฮฮาปรบมือข้างซ้ายปรบมือข้างขวาปรบมือข้างซ้ายข้างขวาเรามาสนุกเฮฮา เรามาสนุกเฮฮาปรบมือข้างซ้ายปรบมือข้างขวาเยี่ยมมากปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เป็นไงสนุกไหม อ่า อ่าปรบมือให้ตัวเองดังๆอีกครั้งหนึ่ง อ่าขอให้ลูกๆทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงตั้งใจเรียนขยันหมั่นเพียรในการทำ ในการเรียนหนังสือนะคะลูกสำหรับวันนี้คุณครูจันกรมี เพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ